มาครับผมอยู่ที่เดิม
ที่เดิม
<laughs> คือเปิดที่เดียวกับที่ปิด EP ที่แล้วอะ
อืม
<laughs> นะครับผม EP นี้เราจะพามาเที่ยวเขาเรียกว่าสถานที่ที่ยังไม่เปิดให้บริการดีใช่ไหมพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆอีกทีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้จะพาเราไปไหนพี่
ไปโฮมสเตย์ครับ
โฮมสเตย์อันนี้คือยังไม่เปิดใช่ไหม
ยังไม่เปิดครับยังไม่เปิด
มีกี่หลังนะครับตอนนี้หนึ่งหลัง
หนึ่งหลังครับ
เดี๋ยวพาไปดูก่อนแล้วสิ้นปีแบบว่าจะมีเปิดนู่นนี่อะไรไหม
ยังครับพี่
ยังนะแต่วันนี้พาไปให้
ครับ
ก็คือ
ไปดูก่อน
ครับก็คือจริงๆไอ้บ้านหลังเนี้ยที่ทำไว้เนี่ยก็คือก็จะทำเป็นโฮมสเตย์นะครับแล้วก็จะทำรีวิวขายใช่แต่ว่าก็คือให้น้องๆในหมู่บ้านเนี่ยทำน้องๆในหมู่บ้านก็จะได้มีอาชีพกัน
อ๋อ
อืม
แล้วก็ทำแปลนบ้านเนี้ย
เป็นบ้าน
ครับ
เป็น
ตัวอย่าง
เป็น
ตัวอย่าง
ครับ
ตัวอย่าง
ใครอยากได้ติดต่อแล้วเดี๋ยวให้น้องๆทำแล้วก็น้องเต้ยก็จะได้มีที่อะไรก็เรียกโฮมสเตย์ที่
อ่า ใช่ ครับใช่
ครับ
ครับ
เที่ยวด้วย
ครับก็คือจริงๆอ่ะก็คืออยากจะให้คนรู้จักที่ไซเบอร์เนี่ยครับเพราะว่าคือที่ไซเบอร์เนี่ยถ้าเกิดถามคนทั่วไปคนข้างนอกก็เขาไม่ค่อยรู้จักกันนะผมว่า
ผมก็ไม่รู้จักถ้าไม่ได้
ใช่ใช่
ถ้าไม่รู้จักเต้ยผมก็ไม่รู้จัก
เต้ยอ่ะ
ไม่รู้จักเลย
ครับก็เลยว่าคือที่เนี่ยมันมีที่ที่ยังเป็นธรรมชาติแล้วก็ยังเป็นที่ที่แบบความเป็นธรรมชาติยังมีสวยอยู่
ยังมีเยอะเลยนะครับ
ที่นี่
ครับ
คือจริงๆแค่เดินลงไปตรงนี้ก็สวยแล้วเนี่ย
อืมน้ำตกอ่ะ
แม่งสวยจริงเพราะนั้นเดี๋ยว
เดี๋ยว เราจะไปดูที่นู่นเลยครับพี่
ไปดูพี่นอนที่นั่นได้เลยใช่ป่ะ
ครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกางเต็นท์กัน
เดี๋ยวคุณไปนอนในเมืองก็ได้ถ้าคุณไม่อยากนอนที่เนี่ย
อ่ามีผับไหมในเมืองมีผับไหม
เฮ้ยไม่ต้องหรอกเปิดโรงแรมเปิดห้องรอเด็กไปเลย
อืมอีกแล้ว
ใช่ไหมพี่ <laughs>
<laughs>
ไปเดี๋ยวพาไปดูหน่อยว่าพี่นอนเนินแล้วตรงนั้นเป็นไงไป
ครับ
อ่ะไป
คุณพ่อเดี๋ยวมานะ
ครับครับ
ครับ
ไอ้ที่ตรงนี้กะจะให้มันเป็นสถานที่พักผ่อนของคนทั่วไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วรวมกับพี่เขาทำแปลนบ้านอยู่แล้วถูกป่ะ
ครับใช่ครับ
พี่เขาจะทำแปลนบ้านนี้ขายด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวลองไปดูข้างหน้าหน่อยดิ
เชิญครับเชิญครับเชิญ
เฮ้ยสวยเลยพี่
เช็ดโด
จะนอนในบ้านหรือจะนอนกลางเต็นท์พี่
พี่โอนเขานอนเต็นท์แต่ผมนอนข้างใน
ให้เลือกเลย
อ่าครับ <laughs> เดี๋ยวผมนอนเต็นท์เองเถอะ
ก็พี่ให้เลือกพี่ให้เลือกแล้วแต่น้องเลยน้องจะนอนในบ้านก็ได้หรือน้องจะกางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวผมนอนเต็นท์ผมนอนเต็นท์เลย
ถ้านอนเต็นท์เดี๋ยวไปเอาเต็นท์ในบ้าน
โอ้โห
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านลองดูบ้านก่อนเดี๋ยวรายละเอียดพวกบ้านหรือว่าสิ่งความตั้งใจเนี่ยเดี๋ยวคุยพรุ่งนี้ตอนเช้าแสงสวยๆนั่งกินกาแฟ ดูครับ
เฮ้ยแป้นนี้สวยอ่ะเต้ย
ได้ไหมพี่
บ้านแปลนนี้สวยมากอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยพี่ทำกับข้าวอันนี้เดี๋ยวเราไปกินพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่คั่วกระดูกหมูก็แล้วเดี๋ยวก็เอาจะเพชรผัด
วิ
แล้วพี่อู๋คนใต้ด้วยคั่วกระดูกหมู
ให้ เดี๋ยวคั่วเครื่องแกงอ่ะคั่วเครื่องแกงให้กิน
โอ้ ยของโปรดพวกผมเลยพี่
ครับแล้วก็ ต้มเล้งนะพี่ต้มเล้งไว้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
ต้มเล้ง
มีเล้งด้วย
ไอตัวนี้ตายเล้งไอตัวนี้ตายเล้งชอบจัด
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรากินข้าวกันที่นี่
บอกก่อนว่าตรงนี้พี่เขาทำกับเต้ยสองคนนะใช่ไหมพี่
ครับ
เชดโดด้วยการผนึกกำลังกันของพี่เป็นสถาปนิกอยู่แล้วด้วยแล้วน้องเต้ยเขาเรียนจบเกษตรมาโอ้โหมันเหมือนจับคู่กันนะ
ก็ ครับ
อ๋อเหมือนที่เต้ยเล่าให้ฟังว่าแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนความรู้กันเนี่ย
ใช่โหดจัดโหดแล้วนี้ผมนอนในนี้ตายเลย
มาเดี๋ยวเอาเต็นท์ก่อน
ตายเลย
จริงๆอ่ะบ้านมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ว่าพี่เห็นว่าคือน้ำมันยังดีอยู่แล้วเต้ยเขาก็บอกว่าคืออยากให้มาก่อนพี่ก็เลยก็มาก่อนก็ได้จริงๆอ่ะบ้านมันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะครับยังไม่เสร็จแต่ว่าอันนี้ก็คือ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อันนี้ยังไม่เสร็จพี่
ครับเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกรอบสักรอบ
ได้
เดี๋ยวมารีวิวอีกรอบนึง
เฮ้ยพี่แล้วปีนขึ้นไปนอนบนป่ะหรือว่านอน
บันไดครับเนี่ยบันไดมันพับได้มันพับเก็บได้
บันไดนะพี่ เดี๋ยววันนี้รีวิวชุดนี้เลย
หุยโอ้โหย
ก็เดี๋ยวรีวิวอีกทีก็ได้พรุ่งนี้เนี่ยครับแล้วก็ขึ้นมาข้างบน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
แล้วนอนได้
เก็บก่อนเก็บไว้ก่อน
นะ
แล้วไอ้เนี่ยมันเลื่อนทำอะไรอ่ะพี่
ไอเนี้ยจริงๆมันเป็นตัวหมุนเอาไว้เปิดพื้นตรงนี้ฮะ
เปิดพื้นไงพี่เปิดพื้นขึ้นมา
แล้วก็ข้างล่างเราเก็บของเป็นห้องเก็บของ
อ๋อ
ข้างล่างเก็บของได้
โอ้โห
แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ยึดติดไงยังไม่ได้ทำไงทำยังไม่เสร็จ
ตายเดี๋ยวพรุ่งนี้สวยๆคุณจะเห็นรายละเอียดสองสีบ้านเลยเรียบร้อยเลยเดี๋ยวพี่เอาเต็นท์ก่อนเดี๋ยวเราไปรอข้างนอกดีกว่ามาดู
ครับ
ได้
นี่มาดู
เฮ้ยผมว่าตรงนี้ชิลว่ะ
โคตรสุดตีนสุดๆผมบอกเลย
แล้วเราเก็บ ambient ไว้เลยอ่ะ
ลงไปตรงนู้นนะ
ดีกว่า
นี่ครับเป็นที่นั่งทานกาแฟนั่งทานน้ำเก๊กฮวยกันนะครับผมตรงนี้แล้วจะฟังเสียงธรรมชาติเดี๋ยวเรามาค่อยคุยรายละเอียดเดี๋ยวผมขอเดินสำรวจก่อน
ครับ เพราะว่าพี่เขาเตรียมกับแก้มมาแล้วเนี่ย
พี่เตรียมกับแก้มมาแล้วแรง
<laughs>
แป๊บนึงชักตีนออกก่อน
ถ้ามึงไม่กล้าเดินเดี๋ยวผมเดินเอง
ไม่ใช่ไม่กล้าเดินฮะ
หนาว
โอ้โหเส้นประสาทแทบแตก
อุ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะเนอะ
เย็นมากอ่ะสายแคมปิ้งสายชิลสายธรรมชาติ
โอ้แล้วเสียงแม่งใช่หมด
ทุกอย่างแม่งโคตรแม่งอย่างดีตอนนี้เรามากางเต็นท์ก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะนอนกันที่นี่นะครับผม
ครับ
พี่อ้นนอนเต็นท์ผมปุ๊บนอนข้างในเพราะว่ามันจะได้มีสองบรรยากาศไง
ได้ อืม
เพราะคุณสายนอนเต็นท์อยู่แล้วด้วย
ไม่เคยเลย <laughs> เกิดมาไม่เคยกางเต็นท์เลยนอนโรงแรมอย่างเดียว
<laughs> แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน
ครับ
สายกางเต็นท์ปลอมอย่างผมไม่พลาดสิ่งนี้ฮะ
มึงกางเสร็จเดี๋ยวมึงก็ขึ้นไปนอนใน
ไม่สายกางเต็นท์ปลอมของผมไม่พลาดสิ่งนี้คือยืนดูเขากางครับ
อ๋อ
แล้วนอนอย่างเดียวพอกางปุ๊บได้ภาพปุ๊บกระโดดเข้าข้างในแล้วก็รีวิวว่าสิ่งนี้คืออะไร
ไปเลย
<laughs> อันนี้คือสายผมเลยนี่กางเต็นท์ยากไหมพี่
ไม่ยากแล้วเดี๋ยวนี้มันมีเต็นท์ที่แบบกางง่ายครับ
อ๋อสำเร็จรูปเลยใช่ไหม
ครับ
ต้องปักเลยครับพี่
อันนี้สำเร็จป่ะฮะ
สำเร็จแต่ว่ามันอาจจะต้องก็มีปักไอ้นั่นน่ะปักสมอก็มีอยู่ครับยังมีอยู่
อ๋อปักหมุดปักหมุด
แต่ว่าถ้าแบบไม่มีลมก็ไม่ต้องก็ได้
หุยเนี่ยเดี๋ยวถ้าคลิปออกไปแล้วถ้าเขาตามมาทำไงวะเต้ย
อะไรพี่
เปิดรับไหมเปิดรับไหมถามก่อน
เออ ทำไงวะเนี่ย
ถ้าเขาตามมาเลยเนี่ย
ให้โทรมาคุยอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องลองโทรมาคุยดูอะครับพี่
ลองถามพี่อู๋ก่อนไหม
ให้พร้อมก่อนดีกว่าพี่ว่าจริงๆพี่อยากให้มาแล้วแบบประทับใจไงเพราะตอนนี้มันยังไม่เสร็จไง
อ๋อ
เพราะบางคนเขาจะพวกกางเต็นท์เขาจะมีเต็นท์เองอยู่แล้ว
วัน เดี๋ยว
ถ้าลานว่างอ่ะ
พอคลิปนี้ออกเนี่ยมันจะออกเร็วมากเลยไงคลิปเนี้ย แสดงว่าคลิปนี้มาชวนให้ดูว่าที่น้ำตกไซเบอร์อุทัยเนี่ยกำลังจะมีสิ่งนี้นะ
ครับ
แล้วเรามาเปิดเลิกเลยนะ
อืม
มาเบิกเลยนะเบิกเลิกเลยนะแล้วถ้าใครอยากได้บ้านอย่างเงี้ยไปอยู่ในสวนในอะไรตัวเอง
ติดต่อแปน
ติดต่อเข้าไปนะครับผม
เฮ้ยคุมไปอีกคุมไปอีกกันน้ำค้างไง
ใช่การน้ำค้างคุณแต่คุณเอาออกได้นะคุณชอบค้าง
เฮ้ยใส่เรา ไม่ผมก็ค้างเป็นพี่ก็ค้างกับมึงอ่ะกูก็ค้างกับมึงอ่ะทุกที่แต่แยกห้องมี
แยกห้องมี
แยกห้องหลังๆเนี่ยชอบแยกห้อง
เหมือนกัน มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
ปกติมึงนอนกูตลอดหลังๆมึงชอบเอ้ยพี่ขอนอนเดียวดีกว่า
ไม่เอาคุณเวลาขี้แล้วมันเหม็นผมว่าขี้เหม็นคุณขี้เหม็นเงี้ย
อ๋อ
นอนแยกห้องดีกว่าเดี๋ยวมีปัญหากัน
นั่นแหละ
มีปัญหาเรื่องอะไรวะ
<laughs> เป็นไรอ่ะทำไมเขาจะไปกันแล้ว
ผมนั่งเทรดคริปโตฮะ
เทรดอะไรนะ
คริปโต
คริปโต
คริปโตเคอเรนซี
<laughs>
ก็ผมเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ครับนั่งริมน้ำตกอุทัยธานี
ลำธารเขาเรียกลำธาร
เทรดคริปโต อ่ะคุณเดี๋ยวหาว่าผมโม้หาอะไรหรือเปล่านะดูนะเลื่อนมาปุ๊บสตรีมมิ่งเทรดหุ้น
อ๋อคุณนี่สุดเหมือนกันคุณยังไม่ได้เข้าหน้าแรกเลยนี่
ฮะ
โอ้ยังเข้าให้ลงทะเบียนอยู่เลย
password อะไรวะ <laughs> ใช่ป่าวะเดี๋ยวขอเข้าก่อนแป๊บนึง <laughs> ดูตลาดหุ้น
อ๋อมีดูเหมือนกัน
แต่ตลาดปิดไปแล้วโทษที
แล้วมาเข้าอะไรครับ
จะไปซื้อหมูหน่อย
ไม่ต้องเข้าตลาดหุ้นหรอกเข้าตลาดสี่มุมเมืองดีกว่า
โอ้ยอยากไปตลาดไทยซื้อเงาะ
<laughs>
เอ้าคุณวันนี้เดี๋ยวเราไปทานข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อน
กลับไปกินข้าวที่บ้านแม่
ตอนเย็นเนี่ยมันจะบรรยากาศประมาณนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับตื่นเช้ามานั่งทานกาแฟดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้
อ่า
อาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ว่าตอนเช้าเด็ดแน่นอนแล้วพี่ก็บอกว่าพรุ่งนี้เราจะได้ร่วมออกสำรวจเส้นทางของพี่เขา
เฮ้ยถือว่าล่องแพนะเหมือนล่องแพ
ใช่ฮะ ล่องแพครับสมมติว่าเส้นทางตามเส้นน้ำล่องไว้เรื่อยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเพื่อที่ปีหน้าเขาจะได้แบบว่าแนะนำได้ว่าทำอะไรตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้เข้าเช่าบ้านอย่างที่ผมเข้าไปนอนนะแต่ว่าถ้าคลิปออกเนี่ยโทรมาก่อนเฮ้ยพี่ผมมีเต็นท์เนี่ยสามารถมาได้ไหมแค่นั้นก่อน
อืม ลองดูลองเช็คดู
ลองดูก่อนลองดูก่อนแต่ว่าถ้าคุณจะไปนอนในเมืองเรียกลุงเรียกเด็กผมไม่ว่านะ
ไม่เอาเหรอ
ก็เดี๋ยวคัดก่อนคัดก่อน
จะฉายคู่กันทำไมเนี่ย <laughs> อยากได้ไฟแรงเลยขนาดนั้น
นี่คุณจะสว่างไปถึงไหนเนี่ย <laughs> หลังจากที่เรากินข้าวอะไรกันเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้อากาศแม่งเริ่มหนาวจนแบบดูดิกูใส่เสื้อแขนยาว2ชั้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวดูที่นอนคุณหน่อยได้ไหม
ได้
ผมต้องถอดรองเท้าเลยปะเนี่ย
ควรดิเต็นท์โคแมนนะเฮ้ย
เรื่องมากจริงอะ
เต็นท์โคแมนนะเฮ้ย
ไอสัตว์รู้จักอยู่ยี่ห้อเดียวพูดจังเลย
<laughs> ได้ไหมนอนดีไหม
เฮ้ยผมว่าสวยเลยว่ะพี่กันน้ำค้างอะไรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วออกมาเหอะยุงเข้าว่ะ
เดี๋ยวไปดูที่นอนผมบ้างไหม
โอ้โห รูดหน่อยเดี๋ยวแมลงเข้า
นี่
สวยงาม
บ้านนี้ทำจากไม้ 100% นะครับผมทำเองบ้านหลังนี้เบ็ดเสร็จแล้ว 450,000 ครับ
เพราะว่าต้องดูไม้ก่อนไม้อาจจะเป็นไม้สักหรือไม้ที่แพงหน่อย
เขาเอาไม้
มันจะอยู่ยาว
ใช่ครับเนี่ยเขาทำไม้อย่างเงี้ยเห็นปะไม้แอสมั้ง
อ๋อไม้แอร์จากอเมริกาอะไรมั้งเนี่ย
ถ้าภาษาไทยเรียกไม้อัด <laughs> ไม้อัด
<laughs>
<laughs> เข้ามาเลยครับอันนี้ก็เป็นที่นอนผม
อ๋อคุณนอนนี่เลยไม่ได้ปีนขึ้นไปเหรอ
จะบ้าหรือคุณ <laughs> น้องอันนี้ก็หลังแตกเลย
<laughs>
ผมขอดูที่นอนผมอะ สุดยอดผมบอกเลยถ้าพรุ่งนี้คุณปลุกผมแล้วผมจะโกรธคุณมาก
โอ้โหเปลี่ยนชุดเมื่อกี้ยังดุเลยพี่อันนี้มัน
ดุไม่เท่าไหร่ล่อแขนยาว ขายาวไม่หนาวไม่หนาว
แต่บอกให้กูลงน้ำนะ
โอ้โห แล้วดูนะอย่างไอเต้ยเฮ้ยพี่นี่ยังไม่หนาวเนี่ยนี่ถือยังไม่หนาวเนี่ยถ้าพี่อาบน้ำเนี่ยมันจะอุ่นขึ้นเลยดูมันใส่เสื้อดิ
<laughs> กูไม่เชื่อใครละเนี่ยไม้นี่
อันนี้มันเรียกว่าไม้อะไรวะ
ไม้สนพี่ อันนี้เป็นไม้สนสนนำเข้าหมดเลย เราไม่ได้ซื้อไม้มือสองมานะนี่เป็นไม้มือหนึ่งหมดเลย
เอาเหรอ
ครับ เป็นไม้มือหนึ่ง
มันนำเข้ามาจากไหนวะ
นำเข้ามาจากอเมริกาเนี่ยครับ
อ๋อมันเลยแพง
ครับ
ที่เต้ยบอกว่าบ้านหลังนี้คือแบบ450,000 400,000
ครับ 400,000กว่า อันนี้ยังไม่ได้รวมอะไรราวๆนั้นพี่ราวๆนั้น
อันนี้ยังไม่เสร็จได้ประมาณสักเท่าไหร่
แต่ก็
70%
90แล้วพี่
90แล้วใช่ไหมคือจริงๆแล้วเหมือนแบบว่ามันเป็นบ้านของไลฟ์สไตล์วัยรุ่นอะ
90 แล้วครับ ครับ
ทำพร้อมเลยเรียบร้อย
แล้วพี่โอเป็นคนออกแบบ
ครับพี่โอเป็นคนออกแบบเองหมดทุกอย่างเลย เป็นคนเขียนสเกลขึ้นมาใหม่หมดเลย
เดี๋ยวผมอยากรู้ประวัติบ้านอันนี้พี่โอ้โหประวัติบ้านทำเป็นบ้านผีเลยกูเขาเรียกว่าแนวคิดพี่ไอ้บ้านทรงเขาเรียกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทรงอะไรอะพี่
ทรง A-frame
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 ครับบ้าน A-frame
เดี๋ยวนะพี่แป๊บหนึ่งอ่ะ
อ๋อ มันเหมือนไม่ค่อยเห็นป่ะ
ครับบ้านจริงๆอ่ะมันบ้านเราก็น้อยนะแต่ก็มีคนทำอยู่นะแต่ว่าเมืองนอกอ่ะเขาจะทำมันเยอะครับเมืองนอกจะทำมันเยอะเพราะว่าจริงๆทรงนี้นะพี่ก็มองว่าคือจริงๆ concept จุดเริ่มต้นอ่ะไอ้หลังเนี้ยพี่อยากทำเป็นบ้านก็เอาไว้อยู่เองเนี่ยแล้วก็ทำที่เอาแบบง่ายๆแล้วงบประหยัดจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ออกแบบไว้เยอะพี่ออกแบบไว้หลายหลัง
ครับ
แต่ว่าไอ้หลังเนี้ยคือพยายามทำให้เร็วเร็วที่สุดแล้วก็ใช้งบน้อยที่สุดนะครับ เพียงแต่ว่าจริงๆอะงบถามว่าน้อยไหมจริงๆมันก็ไม่น้อยเพราะมันใช้ไม้ไงแต่ถ้าเกิดเป็นโครงเหล็กหรือทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็อาจถูกกว่านี้แต่ว่าจริงๆอะถ้าเป็นไม้อะมันจะได้ความรู้สึกว่าอบอุ่น
คือ ได้ feel กว่า
ครับได้ feel กว่าได้
อืม
แล้วว่าเดินเข้ามามันรู้สึกสบายรู้สึกมันใช่กว่าถ้าเป็นโครง
feel อืม
อืม
เหล็ก
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเหมือนมีมวลของธรรมชาติอยู่รอบตัว
นะครับ ใช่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 เพราะจริงๆตรงนี้อะคือพี่ว่ามันเป็นธรรมชาติเราก็อยากให้มันทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติเหมือนฝา
เราถึง
อืม
ภายนอกเห็นไหมที่ใช้ไม้ไผ่หมดเลย
อ่า
ด้านนอกจะเป็นไม้ไผ่นะครับแต่ภายในเนี่ยคือจะเป็นไม้จริงๆอะถามว่าทำไมพี่ใช้ไม้ที่เป็นไม้สนนอกแบบเนี้ยคือหนึ่งพี่ตัดปัญหาเรื่องคือตรงเนี้ยเราอยู่ในเขตเราอยู่เราเขตใกล้ป่าไม้ไง
ครับ
ถ้าสมมติเจ้าหน้าที่อะไรเข้ามาเนี่ยคือมันก็ได้นะถ้าเกิดเรามีใบแต่ว่าพี่มองว่าถ้าไม้เนี่ยคืออย่างน้อยมันไม่ได้ไม้ที่มาจากป่าแน่นอนมันไม่ได้เป็นไม้เถื่อนแน่นอน
อ่า อ่า
มันเป็นไม้ที่คือเขาปลูกเมืองนอกเรานำเข้ามาแล้วเราก็ซื้อมามันก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปด้วย
เรานำเข้ามาเลย
จบกว่าจบกว่า
ส่วนหนึ่ง
โหอันนี้คือนำเข้าจากอเมริกาเลยเหรอพี่
ครับ อันนี้เป็นสนอเมริกา มันจะมีสนอเมริกากับสนแคนาดา ไอ้บันไดเนี่ยจะเป็นสนแคนาดา
อันนี้เหรอ
ครับ แคนาดาเนี่ยไม้เนื้อมันจะแดงหน่อย
อืม
คือไม่รู้นะ ส่วนตัวที่พี่เคยเล่นไม้มาก็ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยคือจะเป็นไม้ที่สำหรับทำโครงสร้าง
อ้าวเหรอครับอ๋อ
ส่วนใหญ่ครับ แต่ถ้าเป็นของทางยุโรปเนี่ยคือยุโรปมันเป็นเมืองหนาว ไม้จะเหมือนยุโรปหรือรัสเซียเนี่ยไม้ก็จะแข็งแต่แข็งไม่เท่าทางอเมริกา อเมริกาไม้ก็จะแข็ง
แล้วคือด้วยความที่
ไอโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยพวกเนี้ยที่เป็น frame ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสนอเมริกาหมดเลย
เพื่อความแข็งแรงด้วย
ครับใช่เพื่อความแข็งแรงส่วนหนึ่ง
และด้วยความที่เหมือนพี่เป็นสถาปนิกอยู่แล้วด้วยถูกไหมพี่
ครับ
มันก็เลยแบบทุกจุดมันจะเป็นแบบซ่อนรายละเอียดหรือมีรายละเอียดเอาไว้
อ่า ครับใช่ใช่ใช่
ถึงบ้านมันเท่านี้แต่ว่า
ฟังก์ชันมันค่อนข้างครบอะครับ
เออ
พี่ใส่ให้ค่อนข้างครบเพราะว่าหนึ่งเลยเราก็มองว่าเหมือนเราอยู่บ้านหลังนึงเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาใช้ชีวิตเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างเราก็ตอบโจทย์ตรงนั้นเขาให้
อืม
อืม
หมดทุกอย่างเหมือนห้องเก็บของเนี่ยทุกคนก็ต้องมีของแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับเราก็ทำห้องเก็บของให้อยู่ข้างล่างจริงๆบ้านนี้มันมี3
อ่า
layer คือ layer ล่างสุดเนี่ยจะเป็นเก็บของหมดเลยส่วนชั้นนี้ชั้น2เนี่ย2นี่ก็คือเราอยู่อาศัย
มี
3ก็คือเรานอน
เนี่ยมีห้องน้ำอยู่ครบเลย
อืม
มีห้องน้ำด้วยครับเรามีห้องน้ำด้วย
เลื่อนอย่างนี้เลยนะ
ครับเป็นบานเลื่อนครับบานเลื่อนบานเลื่อน
อ๋อนี่ไงลง
โอ้โหแล้วห้องน้ำสวยไปอีก
ข้างล่างอาบน้ำได้โอ้โหเฮ้ยแล้วอาบแบบรับแสงดวงจันทร์รับแสงดวงจันทร์อาบน้ำป่ะวันเนี้ย
โอ้โห อ๋อยัง เดี๋ยว
ห้องน้ำก็คือพี่พยายามให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเป็นสไตล์แบบเป็นรีสอร์ทนะครับ
สมมติถ้าผมอยากได้พี่บอกราคาได้ป่ะ
ได้ครับเพราะจริงๆราคาหลังนี้ที่เราขายกันเรา
อันนี้คือบอกก่อนว่าที่มาดูเนี่ยคือพี่ทำขายนะทำขายอยู่แล้วนะใครอยากได้บ้านมินิมอลอย่างนี้หรือว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
คุยแบบกับพี่เลยพี่สามารถเขียนแบบขึ้นมาได้เลยหรือว่า
เพราะจริงๆอ่ะจริงๆกับบ้านนี้ก็คือผมทำบล็อกนี้เลยบล็อกที่เป็นแบบเนี้ยฟังก์ชันแบบนี้ครบเลย
อ๋อ เนี่ยครบเลยอย่างนี้เลยสำเร็จรูปเลย
ก็คือสำเร็จรูปเลยครับใช่สำเร็จรูปนี้เลย
แล้วพี่บอกว่าไปประกอบให้เลย
อืม
ก็คือเราทำทุกพื้นที่เราทำทั่วประเทศก็คือคล้ายๆน็อกดาวน์แต่ว่าเราถึงน็อกดาวน์เป็น prefab ติดต่อทางไหนติดต่อทาง
ติดต่อไงอ่ะพี่
Facebook ก็ได้ทางเบอร์มือถือก็ได้ทางไลน์ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวพี่ส่งให้ผมเดี๋ยวพี่ส่งให้ผมเดี๋ยวผมขึ้นให้
อ่า กล้าครับครับได้ได้ได้
คือมาปรึกษาเรื่องของราคาหรืออะไรได้เลยเรียบร้อย
ได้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 
หรือว่าปรึกษาเรื่องเดินป่าก็ได้เราคุยกับพี่อู๋ดู
มาดูบ้านแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลองนอนดูว่าคืนนี้นอนสบายป่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวคุณไปนอนเต็นท์
ได้ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มันจะได้ภาพไง
อ๋อจะ ได้รู้เออ
มันจะได้รู้เพราะคุณคุยเรื่องเดินป่าเขาแล้วคุณจะมานอนบนนี้คุณเขินเขานั้นเนี่ยคุณเขินเขาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่อู๋เล่าเรื่องอะไรหนุกๆหน่อยไหม
ได้ไหมพี่
มีน้ำชงน้ำชาอะไรไหมพี่
ได้เดี๋ยวเราไปนั่งกิน
อันนี้น้ำ
น้ำช
เดี๋ยวไป
ชาจริงกับน้ำชา
า
ต้ม
ปลอมนะ
ไม่เดี๋ยวเราไปต้มกาแฟหรือต้มโอวัลตินต้มอะไรกินกันก่อนไม่แต่ว่าพี่ว่าเราไปอาบน้ำกันก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะดึกยิ่งดึกยิ่งเย็น
ต้มต้มอะไรนะพี่ต้มอ๋อกาแฟ
ไม่เอาพี่
ยิ่งดึกยิ่งเย็นยิ่งดึกยิ่งเย็น
เดี๋ยวผมลงให้พี่ดีกว่า
มามึงรีบไปลงเลย
เดี๋ยวกูดู
ไม่ต้อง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 ดูแล้ว
บ้านก่อนดูบ้านก่อนจะไม่ดูห้องนอนก่อนยังไม่ได้ถ่ายเออ
อ๋อ โตที่ไหนนะ19 องศาแต่งตัวอย่างงี้
เมกะ
โอ้โห
โตดิมเบอร์ไงไอ้โรงน้ำแข็งอะ
บ้านเกิดอยู่ไอร์แลนด์อ่ะเฮ้ยลองดูว่าคุณ
เดี๋ยวลองโดดดูไหม
ลองดูจะโดดหรือว่าจะค่อยๆเดินลงไปอ่ะ
โดดเลยพี่
มีหินไหมเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ยถามสี่ห้ารอบแล้ว
ไม่เห็นก้อนหนึ่งตรงนี้ไงเดี๋ยวผมเปิด
เมย
มันมีแค่ก้อนใหญ่ก้อน
ไฟเช็คก่อน
<laughs>
โอ้โห โหเย็นเจี๊ยบเลยอะพี่
ก็ใช่อ่ะดิ เฮ้ย
โอ้ยอ๋อ
<laughs>
โอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบเลยอะ
เฮ้ยอันนั้นหนาวหรือว่าคิดถึงบ้านอะ
โอ้ยคิดถึงบ้านไม่ได้เข้าบ้าน
ผิงไฟเลยผิงไฟเลยคุณผิงไฟเลย
ผมไม่เย็นจริงพี่
<laughs> อีก4 นาที 4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้คือบอกเลยว่าหนาวสุดๆนะครับไม่รู้จะนั่งกันได้ถึงกี่โมงนะครับ แล้วตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้อีกทีนึงเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยข้างหลังผมเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่อู๋ก็ทำไอ้นี่ให้กินผัดกระดูกหมูตอนเช้านะครับอาหารใต้เลยกับเล้งแล้วนั่งกินกาแฟกัน แล้วพรุ่งนี้พี่อู๋บอกว่ามีโปรแกรมเด็ดสุดๆที่เขาก็ยังไม่เคยไป ยังไม่มีใครเคยไปเลย ตื่นเต้นเหมือนกันคืนนี้นอนให้รอดเถอะเดี๋ยวงานใหญ่แน่โหถ้าหนาวขนาดนี้ผมไม่ฟังกันนะพี่เรื่องเดินป่า <laughs> กูนอนเลยดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเจอกันพรุ่งนี้เลยดีกว่ากูไม่ไหวแล้วอ่ะขอนอนเลยมันไม่ไหวแล้ว
ตี 5:30เอาไฟมาจ่อ ดูดิรอดูพระอาทิตย์ขึ้นเฮ้ยอากาศโคตรดีเลย18 องศา นะ 18 คลิปลุกเหรอใส่หมวกทำไม
ฮะ
ตี 5:30
น้ำค้างลงหัว
อากาศโคตรดีอ่ะ
เมื่อไหร่มันอาทิตย์มันจะขึ้นเหรอ
ก็7 โมงกว่าปะ
อ๋อ
ดูใน iPhone ได้นะโอ้โหล่าสุดตื่นเช้านานมากแล้วถ้าไม่ได้อยู่ที่อย่างนี้นะ
ใช่ แล้วตื่นเช้าล่าสุดก็ตอนเป็นพระ
ใช่บิณฑบาต
ตี 4
พี่อู๋เตรียมข้าวแล้วนะ
ตอนนี้พี่อู๋เตรียมกับข้าวอยู่นะครับทำสดๆเลยเดี๋ยวเจียวไข่อะไรด้วย เดี๋ยวลองเข้าไปดูสักนิดหนึ่งได้ไหม
Breakfast
เบรคฟาสต์ขออนุญาตรบกวนตอนทำกับข้าวพี่
เอาครับได้ครับเดี๋ยวพี่เตรียมไว้ก่อนก็เดี๋ยวเรากินกันสักกี่โมงดีอะ
พี่ว่ากี่โมงดีครับแล้วแต่พี่เลย
ก็เดี๋ยวเรานั่งกินกาแฟกันก่อนดีไหม
โอ
โอ้โห้
เนาะตอนเช้าเดี๋ยวต้มกาแฟกินกันก่อนกิน
ย
เป็นยังไง
โอวัลตินกินอะไรร้อนๆนะแล้วก็เสร็จพอกินนั้นนั่งคุยเสร็จก็เดี๋ยวสัก7 โมงผมว่า7 โมงกว่าแล้วกินข้าวพอกินข้าวกินอะไรเสร็จปุ๊บก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกัน
โอ้โห เอาเลยนะเอาเลย
เอาแต่เช้าเลย
ไม่ต้องอาบได้ไหมพี่ลุยได้เลยนะ
เอาผม
เฮ้ยเอาให้มันสดชื่นดีกว่าร่างกายเราอาบน้ำ
อ๋อ
อ่า
เช้าๆไม่สดชื่นไงเอาให้พร้อม
อ๋อเอาตอนเช้าเลยเหรอพี่
ไว้สดชื่น เช้าเลย
ตอนนี้18เลยนะพี่
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวพอ
คือตรงนี้นะครับเขารับแค่หนึ่งกรุ๊ป
ใช่
แต่ว่าไม่ได้นอนข้างในบ้านนะเอาเต็นท์มากางเพราะตรงนี้เดี๋ยวพี่เขาเอาไว้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าเขาก็อยู่คุยด้วยนะพี่อู๋คุยเก่งด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วคุยเรื่องป่าเดินป่าอะไรเขาเนี่ยตั้ง
เฮ้ยนี่ของจริงนะ
<laughs> ของจริงจริง
แล้วไม่ได้เข้าแบบ4-5 วันนะ
เข้าเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ล่าที่เขาเล่าให้ฟังเข้า2 เดือนอ่ะ
ใช่คือพี่เขาบอกว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนพี่เขารักที่ตรงนี้ไง
อืม
แล้วเขาก็อยากจะพัฒนาให้น้องๆที่เนี่ยเขามีรายได้เขาก็เลยคิดกับเต้ยทำบ้าน
อืม อืม
ทำบ้านอันเนี้ยขึ้นมาแล้วก็พอทำเสร็จเนี่ยคนที่เนี่ย
อืม
เขาก็มีรายได้น้องๆอ่ะอย่างเช่นแบบเต้ยอย่างเงี้ยเต้ยเป็นหัวหน้าของเด็กที่นี่เอาแรงงานมาทำ
อ่า
นู่นทำนี่ก็จ้างทีนี้ก็ทุกคนมีงานละ
อืม
ได้ทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็จัดกรุ๊ปทัวร์พี่เขาคงอยากให้ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่มาพักผ่อนนั่นแหละ เพราะว่าถ้าไม่มีสื่อหรืออะไรเข้ามาหรือว่าไม่มีพี่ที่มาจากกรุงเทพเงี้ยมาดูที่ดูทาง
อืม
ตรงนี้ป่ารกหมดอะไรอย่างเงี้ยก็มันจะได้เหมือนเปิด map ใหม่เนาะ
ใช่ครับ
หรือว่าลูกเสือมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เฮ้ย
วิชาลูกเสือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่เวลาอยู่ป่าอยู่เขามันได้ใช้ไง
สรุปอยู่เมืองหมดเลย เข้าคนเข้าเมืองหมดเลยไปหันเฮียอะไรก็ยิงเอาไป
<laughs> อย่างไม้ไผ่นี่ถ้าเรามันแก่แล้วเราไม่ตัดเดี๋ยวมันก็ตายใช่ป่ะพี่
มันก็ไปตายนะพี่แต่ก็นานอยู่นะ
นาน
อืมแต่ส่วนมากเขาใช้ประโยชน์อยู่แล้ว
ใช่
คือต้นไผ่มันใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นนะ
ถ้าตัดเป็นป้องๆเนี่ยยิ่งได้ประโยชน์เลย
มันจะเป็นประโยชน์คือเขาหวงกันเลยแหละ
<laughs>
คุณเคยเห็นคนเวียดนามป่ะคลิปเวียดนาม
อ่า
หรืออะไรพวกนี้เนี่ยเขาใช้บ้องแค่นี้ชกทีเดียวแล้วร่วงไปเลยอะ ร่วงแบบไม่เป็นท่า
<laughs> คือล้มเป็นต้นมะม่วงเลยอะ
โอ้โหแม่งเหมือนแบบโดนยาฆ่าหญ้าตาย โหเขาทำเรือกันเรามานั่งพูดเรื่องบ้อง
<chuckles>
พี่เขาบอกว่าตอนแรกอ่ะพี่หูบอกว่ากะจะให้ไป survey ก่อนรอบนึงแล้วค่อยพาเราไปแต่ว่าเฮ้ยไหนๆมาแล้วเอาสดๆเลยดีกว่า
อืม เอาเลยแล้วกัน
ใช่แล้วตอนที่แบบว่าทุกอย่างมัน 100% 150% เนี่ยพอมาปุ๊บมันจะ perfect ใช่เดี๋ยวให้เขาตัดไผ่ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายทีตอนที่เขาประกอบ
ไปละ อ่าแล้วเดี๋ยว ได้
ไป หลังจากที่พี่ๆเขาตัด ไม้ไผ่เป็นบ้องๆนะครับสรุปได้ประมาณสัก10 บ้องได้ไหมเนี่ย
ใช่10บ้องนี่ก็เหลืองแล้ว
โอ้โห แย่งกันตายอยู่กรุงเทพ <laughs> แล้วมันจะเจาะรูยังไงอ่ะพี่โอ๋
เอาพร้าเนี่ยครับสับสับสับบากมันก็จะเป็นรูแล้วก็แต่งรูมาหน่อยให้มันกลมแต่ว่า
อ๋อเพราะข้างในมันกลวงอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
เราแค่บากให้มันตรงกันแล้วก็
ใช่ครับ
ร้อยไปเลยอ๋อครับ
แต่ทริปนี้เราอาจจะไม่ใช้ตอกเราอาจจะใช้เป็นเชือกไปก่อนแต่จริงเดี๋ยวเวลาถ้าแบบเป็นหน้าท่องเที่ยวหรือว่าต่อไปเป็นท่องเที่ยวแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นตอกไม้ไผ่มัด
ครับ
อ
อ๋อื
ม
เราจะไม่ใช้เชือก
แบบไหนมันแข็งแรงกว่าพี่
จริงๆก็ตามหลักมันก็เชือกมันก็ต้องแข็งแรงกว่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นใยสังเคราะห์แต่นี่คือเราใช้เปลือกไม้ไผ่เนี่ยเอาผ่า
อ๋อครับ
เป็นเส้นมาแล้วมัด มันก็แข็งแรงเหมือนกันเพราะไม้ไผ่มันก็เหนียว
อืม
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วจะปวดขี้แล้วครับผม
ใกล้เสร็จแล้วเหรอ
<laughs> ยังใต้มาแล้วฮะตีขึ้นแล้วตอนนี้
ผมตีตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ใช่เหรอ
ในปั๊มไง
โหถ้าอย่างนั้นเราเดินทำรายการเดินป่าไหมเอาชื่อที่ไม่เหมือนใครไหม
เดี๋ยวมีไหม
โฉโจไหม
เออโฉโจไม่ค่อยมีใครใช้เนี่ยนะ
<laughs> ชิบหายแล้วมึงเอ้ยทีนี้เราทัวร์ลงอะไรละมึงโฉโจ
<laughs> โอ้ยแม่งก๊อปเขานี่
<laughs> คนเอาจริงอีก <laughs> ทีนี้เฮ้ยเดี๋ยวไม่แน่นะเราอาจจะแบบว่าทำซีรีส์คนเมืองเข้าป่าหน่อยไหม
อืม
เด็กเมืองเข้าป่าผมอ่ะ
เอาดิแล้วพอผมมีที่พักแล้วพี่โอว่างไหมพี่
ได้ครับมาเลยมาเลยมาเลย
<laughs> มานอนด้วยมานอนด้วย
แล้วเดี๋ยวไอซีรีส์เด็กเมืองเข้าป่าเนี่ยพูดไว้ก่อนนะไม่รู้ทำเปล่า
อ่า
เดี๋ยวให้น้องเต้ยกับพี่โอ๋เนี่ยเขาแนะนำเป็นที่เพราะว่าสองคนนี้เขาอยากให้ที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในที่เที่ยวอยู่แล้วด้วยน้ำตกไซเบอร์
เป็นไกด์เลย ใช่ครับ
อำเภอนี้นะครับผมเพราะว่าที่นี่สวยมากสวยจริงๆแล้วก็ยังแบบระบบนิเวศถือว่า
ยังอุดมสมบูรณ์อ่ะ
จำ อยู่นะครับผมก็
มีหิ่งห้อยด้วย
หิ่งห้อยป่ะ
<laughs>
โอ้อะไรพี่ลิ้นเพีย เฮ้ยน่าสนใจนะเพราะว่าผมทำเฮียไม่เป็นอยู่แล้วไง
ใช่ ก็คือรออย่างเดียวแล้วก็พูดไปเรื่อยๆ
หรอ <laughs> ผมพูดเป็นอย่างเดียว
<chuckles>
เด็กเมืองเข้าป่านะครับผม
ทุกอย่างพร้อมแล้วครับผมแพพร้อมน้ำพร้อมทีมงานพร้อมครับผม
แล้วมึงอะ
ไม่พร้อมเลยครับ <laughs> อยู่คนเดียวเลยผม
<laughs>
<laughs> คือภารกิจสุดท้ายแล้วในการที่พวกพี่เขาจัดแพแบบเร็วๆให้เรานะ
อืม
จริงๆมันต้องใช้เวลานานกว่านี้แล้วแพมันจะแข็งแรงแล้วมันจะ balance คือเขาต้อง
ใช่
balance ใช่ไหมพี่
balance ด้วยแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มบ้องไม้เข้าไป
แต่ว่าเราขอไว้ว่าเฮ้ยบ้องเนี่ยเดี๋ยวขอไว้แจก
ไปแจกดีกว่ามันได้ประโยชน์กว่า
ดีกว่า ถ้าเอามาแพมาล่องอย่างนี้มันผิดวิธี
แล้วมันเสียด้วยเสียบ้องมันต้องอยู่ให้ถูกที่
เสีย ของทุกอย่างถ้ามันอยู่ถูกที่มันจะมีมูลค่าหมด
มีแล้วก็มีคดีความด้วย <laughs>
น้องเต้ยเราไปล่องที่ไหนน่ะ
ตัวแกพี่
นู่นเหรอ
ครับ
ลองดูฮะต้นน้ำครับผม
เดี๋ยวมึงอยู่หลังคนเดียวก็ได้มั้งเพราะเดี๋ยวผมถือกล้องไง ที่เราเห็นในอังกอร์แม่งคืออันนี้เลยนะ
เฮ้ยมีไก่ปิ้งอะ <laughs> อยากเป็นหลานอาหลองว่ะ
<laughs> ไหวไหมครับคุณอ้นไหวไหมครับ
โอ้ยไหวไหม
จะมี ได้อยู่พี่ได้ไหมพี่
ไป
เอารู้ไหนพี่
พี่ไปซ้ายดิพี่ไปซ้ายดิ
มันเข้าสองคนไม่พอ
มันเข้าสองคนไม่ได้พี่แก
โอ้โหตอนนี้ฮะกำลังแบกแล้วฮะ
ใส่เต้ใส่เต้ใส่เต้ ไป
คือเมื่อสักครู่เนี่ยมันเกิดปัญหานิดนึงครับแพมันหนักมากแล้วเหมือนด้วยเวลาการต่อเนี่ยมันยังใช้เวลาไม่เยอะมากมันต้องมีการ balance น้ำหนักแล้วตอนนี้เราจะไปดูส่วนของการที่เราจะไปล่องข้างบนว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ
อันนี้ดูเส้นทางที่เอาแพไปลงไง
ใช่ใช่ใช่จะล่องมาทางนี้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงตอนนี้ถ้าล่องไปไกลน่าจะยากละ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเพราะเมื่อกี้คุณลอง balance แล้วนี่มัน
ไม่อยู่
ไม่อยู่ใช่ไหม
ผมว่ามันแคบไป
อ๋อ
ผมว่าหน้าอีกต้องใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่าอีกสัก
คือมันต้องแบบอย่างเงี้ย
ใช่ให้มันทรงตัวของมันได้นะ
เมื่อกี้คือมัน balance ไม่ดี
เฮ้ยแต่น้ำนิ่งมากเลยนะฝั่งนี้นะ
อันนี้น้ำลึกว่ะ
ไม่ลึกน้ำในห้วยมันจะตื้น
เหรอ
ว่าเดินตรงนี้ไม่น่าได้ว่ะถ้าแพมาด้วยนะ
เข้าแพมาด้วยพังนะ
ไม่ไหวหรอก
อย่างน้อยต้องมี5 คน 6 คนนั่นนะเมื่อกี้
ผมมอบตัวเลยว่าผมไม่น่าไหวแม่งหนักมากเลย
แล้วถ้าคุณไม่ไหวเนี่ยผมไม่รอดนะไม่มีทางเลยนะ
โอ้เมื่อกี้คุณไม่จับเลยดีกว่า
โอ้ก็รู้เลยอ่ะว่าไม่ไหวแน่ไม่เอาเลยอ่ะ
โอ้เดินสบาย
โอ้ตรงนี้สวยเนี่ย
ลงไปเดินในน้ำมันได้เลยชิว นะ
อ๋อตรงนี้เป็นบ้านคนละโอ้สวยแล้วเนี่ย
เนอะ
มาไม่ต้องกลัวนั่งเลย
อย่าไปปอดดิ
ว่ายน้ำไม่เป็น
มันได้อยู่มันไม่มีอะไรน้ำแค่เอว
เออโอเคเลย
พี่ก็ไปเห็นดีเห็นงามกับมันเนี่ย
แล้วเราจะไปพี่ไปขึ้นข้างบนนู้นเพราะมันตื้นนะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปลองนู้น
แล้วก็ล่องมาอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ล่องลงมา
มึงคิดดูเลยเข้ามารับกูถึงขนาดนี้
ไอ้นี่หน้าถอดสีนะพี่ดูดิ
เฮ้ยเอาน้ำตื้นนิดเดียว
ลองแพลองแพข้างล่าง
เอา
ยังไงพี่
นั่งเลยนั่งค่อมเลยครับนั่งค่อมเลย
แล้วข้อนตรงกลางเลยพี่
ค่อมตรงกลางเลยนั่นแหละโอเค
ได้
เออ
ไป
อย่าเก่งนะอย่าเก่งนะ
อย่าเก่งอย่าเก่งปล่อยตัวตามสบายเอาเต้ยไปเต้
ปล่อยเลยปล่อยเลยแล้วเราขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ยพามาเลย
ไม่เดี๋ยวเต้ยขึ้นมาพี่อู๋ขึ้นมาก่อน
โอเค
ผลักหัวไปผลักหัวไป
ปักเอาเต้ยหัวไปดิเอาหัว
เอาหัวออกไป
เฮ้ย
ไปทางนู้นเลย
ผมเอาหัวออกไปใช่ไหม
เอาหัวไปดิหัวไปเลย
มันไม่ล้มหรอก
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มเอาหัวไป
ไม่จมอยู่แล้ว
ไม่ล้มแม่สบาย
โคตรตื้น
ตื้นนิดเดียวโถนั่นแหละ
มันจะแข็งหน่อยนึงพี่
ทรงตัวให้หน่อยทรงตัวให้หน่อยทรงตัวให้หน่อย
ไม่ balance balance หน่อย balance หน่อย
balance โอเค balance ไว้
ไปเลยพี่ผลักเลยผลักเลย
balance ไว้โอเค
เฮ้ย
ไปเลยโอเคนั่งไปเลยนั่นแหละแล้วก็เอามือพายไปเอามือพายไปเลย
เฮ้ยได้แล้วนี่ มึงอย่าตัวเก่งดิ ไม่แล้วพายหันหัวกลับมาเอาหัวกลับ
พายไปเลยนั่นแหละพายไปเลย
แม่งกลับไม่ได้ก็เดือดร้อนอีกแล้ว
พายพายพายเลยอีก
อ๋อมันลึกแค่ร่องนี้
ใช่ใช่มันตื้นหมด
ไอ้สัตว์ขยับตัวไม่ได้เลย ท่ายังไงก็ไม่ใช่อ่ะ โอ้โหพูดไม่ได้เลยอ่ะ
ตะโกนได้เลย
มึงให้กูตะโกนที่อะไรกูยังเก่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวพูดตรงนี้เราอยู่นิ่งๆ
เฮ้ยตรงนี้มันลึกนะอ้น
ไม่ลึกไม่ลึกมันลึกแค่ร่องตรงข้างหน้าเอง
ครับผมเดี๋ยว โอ้โหเป็นการปิดคลิปที่ไม่ธรรมชาติที่สุดแล้ว คือตอนนี้นะครับผมด้วยลักษณะ
ลื่นลื่นลื่นเท่าทีเท่าทีลื่นลื่น พี่ลื่นพี่ลื่นเท่าทีเท่าที
ตอนนี้นะครับผมด้วยลักษณะแพที่ใช้เวลาน้อยนะครับโอ้ยเดี๋ยวเราจะกลับมาใน EP 2นะครับแล้วให้น้องเต้ยนั้นได้โอ้โหอ้น <laughs> อ้นจะสายดีคือถ้าคนว่ายน้ำเป็นล่ะเขาจะแบบเฮ้ยมึงกลัวอะไรวะ <laughs> แต่คนว่ายน้ำไม่เป็นล่ะถ้าแม่งเลยเอวมาเมื่อไหร่แล้วมันเป็นเรื่องเลยนะผมบอกก่อนนะขอบคุณพี่อู๋ครับผม
ครับ
ขอบคุณน้องเต้ยด้วยนะเราเห็นแล้วที่พักเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปเนี่ยมันจะพร้อมหรือยังรอติดต่อน้องเต้ยมาก่อนแล้วสอบถามว่าเฮ้ยพี่ถ้าอยากไปกางเต็นท์ตรงนั้นน่ะมันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวน้องเต้ยเขาบอกเองว่าได้หรือเปล่าพี่อะไรเงี้ยได้ช่วงไหนได้กี่กรุ๊ปอะไรเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวแพเพออย่างเงี้ยเขาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วอันนี้คือล่องก่อนตอนนี้น้ำมันน้อยมันล่องยากนะครับผมและหินมันเยอะเมื่อกี้เดินไม่ได้เลยนะฮะธรรมชาติไม่เป็นใจครับเดี๋ยวน้ำเยอะน้ำน้อยพี่ว่าไม่ไหนวะ <laughs> เอาพี่
อยู่นี่อยู่นี่
ว่าขอบคุณมากพี่
เดี๋ยวเอาหัวแพออกก่อนได้เหมือนแบบรายการทีวีเข็นเอาแพออกไปพี่เหมือนแบบล่องแพเราอย่าไปเก่งสิเรื่องน่ากลัวกว่านี้มึงทำมาแล้วเลย
เดี๋ยวเจอกัน EP 2ครับผม
ไปก่อนครับทุกคนโอ้โหไอตัวนี้ภาระชัดๆเลยเข้าป่า
เฮ้ย